แน่นอน ด้านล่างคือบทความสคริปต์สำหรับช่อง YouTube Thailand Tayyara เจ็ดสิบแปด เป็นภาษาไทยซึ่งพูดถึงเครื่องบินรบ Sukhoi Su สามสิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกับความเป็นไปได้ในการเข้าประจำการในกองทัพอากาศไทย รูปแบบนี้เหมาะสำหรับใช้ทำวิดีโอ พร้อมด้วยคำพูดที่น่าติดตามและดึงดูดใจผู้ชม ขีดขีดขีด intro เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืน ยี่สิบ นาที เสียงดนตรีเปิดสุดมัน เสียงบรรยาย ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thailand Tayyara เจ็ดสิบแปด ที่นี่เราพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินรบระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดนักล่าทางอากาศ Sukhoi Su สามสิบห้า Flanker E และวิเคราะห์ว่าเครื่องบินรบรุ่นนี้จะเหมาะกับกองทัพอากาศ ตอนที่หนึ่ง รู้จัก Su สามสิบห้า นักล่ารุ่นใหม่จากรัสเซีย เที่ยงคืน ยี่สิบเอ็ด นาทีถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบ นาที เสียงบรรยาย Su สามสิบห้า เป็นการพัฒนาต่อยอดจาก Su ยี่สิบเจ็ด โดยบริษัทสุคอยของรัสเซียได้อัปเกรดทุกอย่างใหม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ thrust vectoring ที่ทำให้บินผาดแผลงขั้นสุด เรดาร์ Irbis-E ที่ตรวจจับได้ไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร และความสามารถในการบรรทุกอาวุธสูงถึง แปด ตันบนจุดแขวน สิบสอง จุด ความเร็วสูงสุดอยู่ที่แมค สองจุดสองห้า รัศมีการรบกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร และยังสามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายทางอากาศและภาคพื้นดินในทุกสภาพอากาศ ขีดขีดขีด ตอนที่สอง ทำไมไทยอาจจะสนใจ Su สามสิบห้า หนึ่งนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สองนาฬิกายี่สิบนาที เสียงบรรยาย ปี สองพันยี่สิบหก ไทยกำลังอยู่ในช่วงขององค์การปรับปรุงฝูงบินใหม่ เพื่อทดแทน เอฟ ห้า และ เอฟ สิบหก ที่ใช้งานมานาน Su สามสิบห้า จึงกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ ด้วยขีดความสามารถที่ทัดเทียมกับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆของประเทศเพื่อนบ้าน และถ้าการซื้อจากตะวันตกมีปัญหาเรื่องงบประมาณหรือการเมือง การหันมาใช้เทคโนโลยีจากรัสเซียอาจเป็นทางเลือกที่คุ้มค่า ขีดขีดขีด ตอนที่สาม ประเทศใดใช้ Su สามสิบห้า แล้วบ้าง สองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีถึง สามนาฬิกา เสียงบรรยาย ตอนนี้ประเทศที่ใช้งาน Su สามสิบห้า แล้วได้แก่รัสเซีย จีน และอียิปต์ขณะที่อินโดนีเซียเคยแสดงความสนใจอย่างจริงจังนอกจากนี้ Su สามสิบห้า ยังผ่านการใช้งานจริงในซีเรียและแสดงศักยภาพในสนามรบมาแล้ว หากไทยนำเข้า Su สามสิบห้า จะกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทอ